ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมมีร้านมาแนะนำนะครับ CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมไวเข้าไว100%ครับรับเติมทั้งเกม FC MOBILE และเกมอื่นๆอีกเพียบนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับมาอยู่กับผมต่อกับเกม FC MOBILE กันเลยนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคนเช่นเคยนะครับมาวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ Zlatan Ibrahimovic นะครับไม่ใช่ร่างใหญ่นะครับไม่ใช่ร่าง111นะโอ้ร่างนั้นก็ให้เสียเขารีวิวไปนะครับก็เปิดยากเปิดเย็นเนาะ 3,000 เพชรเนี่ยเราสายฟรีนะครับยากหน่อยแล้วกันนะแต่ใครเพชรแบบฉุกดวงดีๆดวงเฮงก็ดีใจด้วยนะครับบอกเลยว่าอีบาร่างใหญ่น่าจะได้สนุกนะ ขนาดร่างเล็กของเขาสองร่างนี้ผมจับผมว่าสนุกเลยนะครับก็จะมารีวิวร่าง คอนิคอลร่างนี้นะครับนะร่างที่เราต้องเล่น บทที่3ให้จบแล้วร่างสีม่วงนั่นเองนะแจกเป็นเม็ดม่วงเลยนะครับก็ร่างเดิมเขาเป็น105เนาะในตัวเกมก็แจกให้เป็นเม็ดม่วงครับแล้วก็ตีขึ้นเม็ดแดงเล่นเองนะครับอ่ะก็ก่อนจะเข้าไปดูว่าไปใครที่เข้าไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ฝากร้านเติมเกมครับมาสักหนึ่งร้าน CookieLand Shop เป็นร้านเติมเกมดีคุณภาพครับไว้ใจได้100%ครับถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนครับรวดเร็วทันใจไว้จาก CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมมาไปดูค่าพลังกับอิบาในทีมผมกันเลยละกันนะครับก็ผมเล่นแผน1-2นะ1-2นะนาโร่เหมือนเดิมนะครับ มาดูในอิบาเม็ดแดงเท่านั้นนะไม่อยากตีมาส้มครับเปิงมัดเชนะครับรีวิวเม็ดแดงไปก่อนแล้วกันอาจจะไม่สุดมากนะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับไม่ได้ว่าแย่ขนาดนั้นสำหรับอีแบร่างนี้เนาะ195ครับน้ำหนัก95นะครับ45นะครับก็อีแบร่างนี้เก่งกว่าร่างที่แล้วนิดนึงครับมันได้ยากไม่ได้มากอะไรมากมายนะครับ ร่างที่เขาแจกเม็ดแดง107เนาะร่างนี้ก็ถือว่าเก่งกว่าเดิมหน่อยนึงครับไปได้เยอะนะความเร็ว สปีดตรงสปีดต้นความคมเพิ่มมา ถือว่าเห็นได้ชัดนะครับการเล่นบอลอย่างเงี้ยถือว่าไปกับบอลได้ดีกว่าเดิมนะครับสำหรับร่างนี้นะก็ถือว่าเล่นได้เลยครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาเล่นใหม่หรือผู้เล่นสายฟรีเงี้ยหากองหน้าตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอาไปสำรองหรือเป็นตัวจริงก็ได้นะครับสำหรับอีบานะเล่นได้เลยนะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแล้วก็มีจักรยานอากาศเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สูงปานกลางนะครับสำหรับอีบานะบอกเลยว่าเล่นสนุกนะครับใครที่เป็นสายแบบไม่ซีเรียส ไม่ได้ซีเรียสต้องเก็บดาวถึง20ดาว50ดาวเงี้ยเล่นสนุกสนุกไปวันๆอย่างเงี้ยผมว่าเล่นได้เลยนะ มันก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะอีบาเล่นสนุกครับแพ้มีชนะมีเสมอนะครับนะเกมฟุตบอลนะครับบอกเลยว่าของแท้นะครับสำหรับอิบานะอ่ะไม่พูดมากครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมเล่นประมาณ 6-7 เกมนะครับนะมีเวลาเล่นประมาณ 6-7 เกมนะครับบอกเลยว่าเก่งมากๆนะครับสำหรับอิบานะครับไปดูรีวิวแล้วไปเลยครับผม
มาอยู่ในเกมกันต่อเลยเนาะก็บอกเลยว่าเล่นสนุกครับร่างนี้นะสนุกกว่าร่างก่อนหน้านี้พอสมควรนะมากับสายฟรีผู้เล่นใหม่ต้องหากองหน้า สายอินดี้นะไม่ได้อินดี้ขนาดนั้นนะแต่แบบ ไม่ได้ โอเวอร์เยอะอะไรขนาดนั้นก็มองผมว่ามุมมองผมนะเล่นได้ครับ ไม่ได้แย่ในร่างนี้ก็ดีกว่าร่าง ที่แล้วประมาณนึงนะไปไม่ได้กระโดดเวอร์มากขนาดนั้นนะแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับอิบบาเนาะใครที่มองหากองหน้าตัวใหญ่นะเป็นตัวสำรองเลยหรือว่าเป็นทีเด็ด ลูกโหม่งเนี้ยก็ได้นะครับไม่ได้แย่นะบอกเลยว่าเล่นสนุกเหมือนกันนะครับนะก็ใครที่ลังเลว่าจะตีหรือเปล่าก็แค่เม็ดแดงก็ได้ครับ มันเป็นตัวสำรองเลยหรือว่าแบบเอาไปตัวจริงก็ได้นะ บอกเลยแบบของแท้แน่นอนนะครับแนะนำเป็นหน้าคู่จะดีกว่านะหน้าเดี่ยวเล่นได้มันก็เล่นได้ครับแต่มัน จะ พึ่งมันคนเดียวก็ไม่ได้นะสำหรับหน้าเดี่ยวนะผมว่าหน้าคู่ดีกว่านะ ยืนคู่ตัว55สักหนึ่งตัวอย่างเงี้ยก็บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวแน่นอนนะครับสำหรับอิบบายิงคมครับ ยิงแรงยิงคม บอกเลยว่า ยิงตามน้ำอ่ะบอกเลยว่าของแท้แน่นอนสำหรับอีบานะ เล่นสนุกนะครับ อยากแบบ อยากจับร่าง111เลยนะครับนะแต่คงไม่มีปัญญาแล้วเปิดไม่ได้แล้วก็ ชิ้นส่วนก็ยังไม่ถึงนะครับ สำหรับอีบา111เนาะก็เล่นแรกนี้แก้ขัดไปก่อนนะครับในอนาคตเราอาจจะได้เจอกันนะครับสำหรับอีบาร่างใหญ่ๆเนาะร่างนี้ก็สนุกนะครับ ยิงคมมากนะครับดูจากไฮไลท์ครับบอกเลยว่า คมจริงนะครับ เล่นประมาณ 6-7 เกมนะครับก็ ชนะหมดนะยิงบ้างไม่ยิงบ้างเนาะสำหรับอิบบายิงประมาณ5เกมครับที่นับได้ 5-6 เกมนะไม่ยิงเกมเดียวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับนะ ก็บอกเลยว่าของแท้นะครับสำหรับอิบบานั้นเล่นได้สำหรับสายฟรีผู้เล่นใหม่นะครับนะ เอาแบบมาตีขึ้นเม็ดแดงเล่นขำๆเงี้ยเล่นได้นะครับนะแต่ถ้าจริงจะจริงจังก็ จะส้มเลยก็ได้ ถ้าใครมีมาเชลโน่เยอะก็ได้ส้มก็ได้ไม่ได้ซีเรียสเนาะแต่ถ้าส้มจริงๆอ่ะผมว่ารอร่าง108ดีกว่า108ที่เขาต้องปลดล็อกทุกบทอ่ะเงี้ยร่างนั้นคนตีไม่ส้มได้นะ ร่างนั้นก็ ดีกว่าแน่นอนนะร่างนี้ก็เล่นขำๆไปก่อนนะตีแดงเล่นขำๆรอร่าง108ก็ได้นะ แต่ใครมี111อยู่แล้วก็ ยินดีด้วย <laughs> เก่งมากเลยนะ111นะ ขนาดร่าง105เขายังขนาดนี้นะร่าง111ก็น่าจะตึงนะครับนะสำหรับอีบาแล้วก็ ลงต่ำนะครับแอบลงต่ำทั้งสองร่างเลยนะครับสำหรับอีบา ก็อาจจะมาเอาบอลลงต่ำนิดนึงนะครับสำหรับอิบานะแต่ จังหวะไหนที่เราต้องการประตูเขาก็จะสปรินตัวเองขึ้นไปนะครับสำหรับอิบานะหาช่องดีเหมือนกันนะครับลูกมงได้หมดนะครับ ในแพทหน้าก็น่าจะโหดมากนะสำหรับอิบานะ เท้าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเท้าไม่สำคัญนะ4-5ก็ถือว่าเหมือน4 5.4.9 แล้วกันเกือบให้5แล้วอีบานะอีกนิดนึง <laughs> ก็นะครับไม่ ซีเรียสนะเรื่องเท้าบอกเลยว่า หาช่องดี ไม่รู้จะพูดอะไรอะหาช่องดีตัวอย่างคล่องสำหรับอิบานะบอกเลยว่าของแท้นะครับดูจากไฮไลท์นะ ยิงได้ทุกรูปแบบนะครับ มีความเร็วกระชากหนีกองหลังพอสมควรนะ <laughs> ไม่ได้ว่าเร็วมากแต่ก็ ไม่ได้ว่าช้าเลยนะครับสำหรับอิบานะก็นะครับวิ่งแค่ร้อยเดียวเองมั้งสำหรับอิบาร่างนี้เนาะก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้ว่าแย่นะ ก็เล่นสนุกสนุกขำๆนะครับดูไฮไลท์กันไปนะครับลูกบงลูกมงเงี้ยได้หมดนะครับ ยิงกงยิงไกลยิงแรงนะครับยิงเน้นทางหน่อยนึงเงี้ยโหเข้ากับทุกลูกนะครับสำหรับอีบานะเล่นสนุก บอกเลยว่าเล่นสนุกมากๆนะครับนะ ดูไฮไลท์ลูกนี้หูย มานะครับวิ่งหาช่องดีนะครับแบบตามน้ำก็ได้นะครับอีบาหาช่องดีมากนะ มันจะไปอยู่ตำแหน่งที่เราคาดไม่ถึงบางลูกก็เฮ้ยอยู่ตรงนั้นได้ไงเหรอ หาช่องดีมากนะสำหรับอีบาแล้ว มีช่องให้เขานิดเดียวเข้าไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่าโห เรายิงเข้าไปสำหรับอิบรา นะครับบอกเลยว่าเก่ง อยากเล่นเรา11เลยนะครับโอ้พูดไปอยากเล่นเรา11เลยนะครับนะ ขอให้เปิดได้แล้วกันนะโอ้เรา11อยากเล่นมาก บอกเลยว่าความคงความแข็งความผิว นะครับ มีนะครับสำหรับอีบานะมีเลยนะครับ ก็บอกเลยว่า ใครที่ลังเลว่าจะเปลืองมัดเชหรือเปล่าก็ตีขึ้นเม็ดแดงพอนะครับนะเม็ดส้มก็ไป108นะครับอย่างที่พูดมาก่อนหน้านี้เนาะ ก็ร่างนี้ก็เล่นขำๆครับ รอร่าง108ก็ได้นะครับนะแต่ใครซีเรียส ต้องการอีบาเม็ดส้มเงี้ยก็ เล่นได้มันก็เล่นได้ครับแต่รอดีกว่านะมันเปลืองมัดเชโดยใช่เหตุนะครับนะ มัดเชช่วงนี้ก็ ถือว่าแจกเยอะมันก็แจกเยอะนะครับแต่เก็บไว้ก่อนดีกว่านะมันช่วงนี้มันตีขึ้นยากเหมือนกันนะใครจะเป็น สายลูกผู้ชายเงี้ยโหตีขึ้นอย่างยากเลยนะ ก็เก็บไว้นะครับไม่เล่นร่างนี้ก็แค่เม็ดแดงก่อนก็ได้นะครับสำหรับ Zlatan ร่างนี้เนาะนะ ก็ไฮไลท์ครับ มีประมาณ6นาทีกว่านะครับอัดประมาณ 6-7 เกมนะสำหรับอิบาดูโชว์ความแข็งนะครับไม่ล้มนะครับบอกเลยว่าของจริงนะอิบาก็ปั่นเข้ามาง่ายๆเลยโห ของจริงครับ ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาพูดจริงเก่งมากนะผมเล่นผมว้าวมากครับนะสำหรับอิบาร่างนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะใครที่ หากองหน้าตัวสำรองครับแนะนำนะเอาเป็นตัวสำรองก็ได้ครับ ตัวสำรอง ท้ายเกมเอามาเปิดโมงเนี่ยเราคิดอะไรไม่ออกละส่งอิบานาทีก็70กว่านิดๆเนี่ยแบบโมงแม่งเลยนะครับหาช่องดีนะ เห็นตัวอย่างนี้หาช่องดีมากนะสำหรับอิบานะครับ นี่ Zlatan นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ไม่รู้จะใครกราบขออภัยนะครับนะก็นี่ก็เล่นกันสดๆเลยนะครับ 6-7 เกมนะครับสำหรับอิบาเนาะอ่ะไปดูบทสรุปกันครับว่าเป็นไงไปเลยครับผม
เป็นไงบ้างครับสำหรับ Ibrahimovic นะ Zlatan นะครับก็ถือว่าสนุกนะร่างนี้ก็สนุกกว่าร่างที่แล้วนะครับร่างที่แล้วแอบช้านะครับร่างนี้บัฟความเร็วมาหน่อยหนึ่งนะครับก็ถือว่าเร็วกว่าร่างที่แล้วพอสมควรนะไม่ได้เร็วมากนะแต่ก็ถือว่ามีความเร็วนะครับตัวใหญ่วิ่งได้เท่านี้ผมว่าว้าวเลยนะสำหรับ Zlatan นะครับโอ้ไม่อยากคิดเลยถ้าเปิดได้111มันจะขนาดไหนนะโอ้ใครที่มี111นะในฉะนะผมอยากได้นะแต่ก็ไม่มีปัญญานะครับเนี่ยเพราะต้องเอาตำแหน่งอื่นก่อนนะครับกองหน้าผมตึงแล้วนะครับมีทั้งโดอ้วนยูเซเนาะก็ ใครที่แบบหากองหน้าจริงๆนะอีบาก็เป็นหนึ่งในตัวที่น่าเล่นเลยนะครับนะถึงจะ 4-5 ก็ตามครับซ้ายก็ถือว่าใช้ได้ครับไม่ได้ว่าแย่นะกดเบาๆก็แล้วกันนะครับถือว่าดีเลยสำหรับอีบานะส่วนร่างนี้ บอกเลยว่าตึงเหมือนกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่สายฟรีอย่างเงี้ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องดาวอะไรมากมายเล่นสนุกสนุกผมว่าใช้ได้นะครับแต่ใครสายตึงเลยต้องเก็บดาวแบบ50 up อย่างเงี้ยผมว่าไปเล่นตัวอื่นนะไปเล่น meta ดีกว่าเท้า55หรือว่าอีบา111อย่างงี้ไปเลยมันจะดูแบบ อย่างนั้นเล่นง่ายกว่านะครับร่างนี้มันดูอืดๆนะครับ ถ้าพูดตามจริงนะมันดูอืดๆมันดูแบบมันกองหน้าตัวใหญ่อะครับมันประมาณนั้นแหละแต่มันพิ้วนะสำหรับผมกองหน้าตัวใหญ่พิ้วได้เท่านี้ว้าวมากนะครับสำหรับอีบานะก็เล่นได้เลยนะไม่ได้ว่าแย่ขนาดนั้นนะครับก็ใครที่กำลังลังเลว่าจะตีเล่นหรือเปล่านะครับก็ตีแค่เม็ดแดงก็ได้ครับเอาเป็นตัวสำรองเนาะเอาเป็นตัวจริงก็ได้ครับสำหรับใครที่ไม่มีกองหน้านะครับหรือว่าเล่นได้สนุกสนุกเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะรีวิวไม่ถูกใจใครกราบขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับอ่ะก็ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ฝากร้านเติมเกมครับไว้สักหนึ่งร้าน CookieLand Shop ครับร้านเติมเกมดีคุณภาพครับไว้ใจได้100%ครับถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนครับรวดเร็วจะไว้เจ้า CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนาะที่จะกำลังจะเปิดอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็น 3,000 เพชรไม่ว่าจะเป็น ของแลกเปลี่ยนนะแล้วก็ตามนะครับขอให้ดวงดีๆดวงปังๆนะครับได้ อย่างที่เราต้องการเนาะไม่ว่าจะเป็น110 111หรือว่าแต้มขอแบบได้แต้มเยอะๆนะครับเอาไว้แลกตัวโหดๆนะแลกอีบาร์111กันไปเลยนะครับนะอ่ะขอให้ดวงดีๆดวงปังๆกันด้วยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจะลาขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ